เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจจิตอาสาที่ไปบำเพ็ญสาธารณประโยชน์บริเวณคลองเปรมประชากรและคลองบ้านใหม่และตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและผู้ต้องขังในโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีด้วยหัวใจ วันนี้เวลา 11:06 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังบริเวณศาลาอเนกประสงค์ชุมชนคลองเปรมประชากรเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครในการนี้ได้รับฟังบรรยายเรื่องการกำจัดวัชพืชในคลองเปรมประชากรและคลองบ้านใหม่ที่มีการใช้จุลินทรีย์ชีวภาพบำบัดน้ำเสียซึ่งมีประสิทธิภาพในการเพิ่มออกซิเจนในน้ำได้ดีทำให้น้ำใสและจำนวนสัตว์น้ำเพิ่มขึ้นมีการกำจัดผักตบชวาตัดแต่งกิ่งไม้เก็บขยะและทำความสะอาดเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน โอกาสนี้ได้ลงเรือท้องแบนของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.บริเวณปากคลองบ้านใหม่ซึ่งเป็นรอยต่อคลองเปรมประชากรฝั่งอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีเพื่อตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร.ที่ไปร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณคลองเปรมประชากรและคลองบ้านใหม่โดยได้ชมการสาธิตการทำงานของเรือกำจัดผักตบชวาของกรมชลประทานและสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ทั้งนี้บริเวณปากคลองบ้านใหม่รอยต่อคลองเปรมประชากรได้มีการสร้างเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กและการวางแพลูกบวบป้องกันขยะเข้าใต้ถุนบ้านเรือนประชาชน ผู้แทนพระองค์ยังได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาด้วยสำหรับกิจกรรมครั้งนี้เป็นการเสริมสร้างความสามัคคีแก่ประชาชนโดยมีส่วนราชการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาพื้นที่เพื่อสร้างความเป็นระเบียบและความสะอาดเรียบร้อยแก่บ้านเมือง ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมพลาธิการทหารบกไปจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารกลางวันพระราชทานเลี้ยงแก่กำลังพลเจ้าหน้าที่และจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร.อย่างทั่วถึง เวลา 14:54 นาทีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังเรือนจำกลางบางขวางอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีในการตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและผู้ต้องขังในโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีด้วยหัวใจโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นประธานที่ปรึกษาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงเป็นประธานกรรมการและเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเป็นรองประธานที่ปรึกษา โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ตรวจเยี่ยมผู้ต้องขังและเชิญอาหารพระราชทานได้แก่ข้าวผัดกุ้งและลองกองไปจัดเลี้ยงพระราชทานแก่ผู้ต้องขังรวม 5,527 คนพร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวเพื่อเป็นกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่และผู้ต้องขัง จากนั้นได้ตรวจเยี่ยมหน่วยแพทย์และหน่วยทันตกรรมพระราชทานที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์ราชสำนักและแพทย์ประจำพระองค์กองแพทย์หลวงร่วมกับทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์กองทันตแพทย์กรมแพทย์ทหารบกและโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าออกให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปและทันตกรรมแก่ผู้ต้องขังณห้องสมุดพร้อมปัญญาโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้จัดทำโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีด้วยหัวใจเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือในการจัดหาอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ตลอดจนให้จิตอาสาพระราชทาน 904 วปร.เข้าไปมีบทบาทในการช่วยเหลือด้านการแพทย์พยาบาลและการอบรมให้ความรู้อาทิการปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยของผู้ต้องขังโดยทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เป็นโรงพยาบาลแห่งเดียวในสังกัดกระทรวงยุติธรรมที่ให้การรักษาพยาบาลผู้ต้องขังที่เจ็บป่วยแต่ยังขาดแคลนบุคลากรเครื่องมือและเวชภัณฑ์ซึ่งการดูแลสุขภาพผู้ต้องขังถือเป็นหน้าที่สำคัญของกรมราชทัณฑ์ในการให้ผู้ต้องขังได้เข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมตามหลักมนุษยธรรมเมื่อพ้นโทษจะได้มีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจพร้อมกลับคืนสู่สังคมและประกอบอาชีพที่สุจริต ในการนี้ได้เยี่ยมชมกิจกรรมพัฒนานิสัยของผู้ต้องขังได้แก่โครงการปั้นดินให้เป็นบุญและโครงการจิตรกรรมซึ่งเป็นการใช้ศิลปะเยียวยาจิตใจผู้ต้องขังให้มีความสงบสามารถใช้ชีวิตในเรือนจำได้อย่างผู้มีอิสระทางใจและโครงการอาชีวศึกษาจัดการเรียนการสอนสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจและไฟฟ้ากำลังในระดับปวชและปวส มีผู้สำเร็จการศึกษาแล้ว3รุ่นซึ่งสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพสุจริตได้หลังพ้นโทษพร้อมกันนี้ได้เยี่ยมสถานพยาบาลและให้กำลังใจผู้ต้องขังที่เจ็บป่วยด้วย